ครับวิดีโอชุดที่ 2 ก็จะเป็นการหาแหล่งข้อมูล shapefile นะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างเป็น shapefile เพื่อเอามาใช้ในการฝึกนะครับ เช่นของ Bangkok นะครับ ท่านก็สามารถพิมพ์หา Bangkok แล้วก็พิมพ์หาคำว่า shapefile นะครับ เราก็จะเจอคำว่า shapefile ข้อมูลสารสนเทศนะครับ ลองเปิดหน้าต่างใหม่ นี่ก็เป็นข้อมูลที่เผยแพร่โดยศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านก็สามารถดาวน์โหลดที่ต้องการใช้ สมมุติผมอยากลอง Point Line Polygon นะครับ ผมก็ดาวน์โหลดนะครับทีละอย่าง ซึ่งจะมีหลายด้านเนาะ ท่านก็ไปลองเลือกเอา ในที่นี้ลองเขตการปกครองก่อนแล้วกันนะครับ นะก็ดาวน์โหลดเป็นประเภท Polygon ของพื้นที่แขวงในกรุงเทพนะครับ 180 แขวงนะครับ แล้วก็ 50 เขตการปกครองนะครับที่ผมจะใช้นะครับ แล้วก็อื่นๆก็แล้วแต่เราอาจจะเอาที่ตั้ง ที่ให้บริการหรืออะไรต่างๆนะครับ อาจจะเป็นหน่วยงานราชการของกระทรวงต่างๆ เป็น point 153 แห่ง นะครับ อาจจะหาข้อมูลประเภทลายสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราได้ point กับ polygon แล้วนะครับ ก็จะมี ลองไปดูเส้นคมนาคมนะครับ เราก็จะเห็นเส้นทางรถไฟเส้นอะไรต่างๆนะครับ เราลองดูว่า มีพื้นที่ที่เป็น เส้นทางการโดยสารหรือการคมนาคมนะครับ อาจจะลองดูว่ามีเส้นทางรถยนต์นะฮะ ถ้ามีนะครับ อาจจะมีเส้นทางจักรยาน เส้นทาง ด่วนพิเศษ ต่างๆนะครับ เราอาจจะดาวน์โหลดมาสักตัวอย่างหนึ่งเอาเป็น เส้นทางโครงการพิเศษและกันหรือ B ที่เป็นหนึ่งเส้นทางพวกนี้นะครับ หรือจะเป็นเส้นทาง จักรยานต่างๆก็ได้เหมือนกัน นะ สมมติเราเอาเป็นโครงการ BTS แล้วกันนะครับ ที่ 2 เส้นทางดาวน์โหลดมานะครับ เมื่อเราดาวน์โหลด สมมุติท่านดาวน์โหลดเสร็จแล้วท่านก็เอาไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์นะครับ นะผมก็ กดคัดเอาไปไว้ในโฟลเดอร์ไดซีของผมนะฮะ สร้างโฟลเดอร์อะไรก็ได้ที่เราชอบ เช่น ตอนนี้ผมอาจจะฝึกหัดใน ข้อมูล GIS Test นะครับ เป็นการเรียนรู้ตัวนี้เราก็วางได้เลย นะ เราก็แตกไฟล์นะครับ เช่น แตกไฟล์ Polygon นะแตกไฟล์ Line เฮียเลยนะครับ เอาไว้บนนี้เลย ไว้ที่เดียวกัน นะครับ แตกไฟล์ประเภท District นะหรือ Ministry นะครับก็ดูกันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลกทมนะฮะหรือท่านอาจจะ คัดแบ่งเป็น ใส่ไว้ในโฟลเดอร์ย่อยอีกก็ได้นะครับผมขอคัดไว้ในโฟลเดอร์ BKK Bangkok นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวอย่าง shapefile เผื่อท่านเอาไปฝึกนะครับไปดาวน์โหลดได้ทั้งหมดนะครับเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ท่านต้องการเนาะ ตอนนี้เป็นประเด็นสำคัญ นะ ต่อมา ผมก็ อาจจะหาแหล่งอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่กทม นะอาจจะเป็นพื้นที่ที่นิยมก็ จะเป็นสงขลา Lake Basin Shapefile ดูนะครับมีไหมครับ มีใครให้ map เรื่องของลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลามีของสถานวิจัยนะครับลองเปิดดูว่ามีไหมนะครับ ให้ดาวน์โหลดนะฮะ ก็จะเป็นของศูนย์ ตัวนี้เราก็จะมีให้ดาวน์โหลดแต่ละธีมนะครับ ที่ เอามาลองฝึกใช้งานกันนะแต่เป็นลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ที่เอามาใช้ได้ทั้งหมด 12 ทีมนะครับ เวลาเอามาใช้ก็สามารถที่จะ display map ในลักษณะแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับท่านก็ไปลองเลือกใช้ดูนะครับ คราวนี้ผมลองใช้กทมก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยว เราจะเริ่มข้อการแสดงผลข้อมูลเวกเตอร์ต่อไปนะครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดข้อมูลตัวอย่างนะครับ shapefile แล้วก็แตกไฟล์ออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ